สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลินทุกทุกท่านนะครับเด้อ วันนี้ผมสิพาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเขาเกิดแล้วเลยครับผม เขาเกิดแล้ว มาพา เบิ่งบรรยากาศกินอายท้องทุ่งนานะครับอีสานบ้านเฮาครับผมแล้วก็พาชมโรงเรียนครับผมโรงเรียนโคกกอกหินเหล็กไฟนะครับเนาะ แบบว่าโรงเรียนนี่เรียนนำกันสองบ้านพี่น้อง โรงเรียนที่สร้างน้อยพาเพื่อนเรียนตอนน้อยเท่าใหญ่ก็ หลายๆคนเรียนเนี่ยครับอันหนึ่งในหาก็มีหมอลำแพรวพราวแสงทองเขาก็เรียนอยู่นี่แหละครับผมตอนน้อยเท่าใหญ่จบอยู่นี่แหละครับผม เดี๋ยวสาวหน่อยพาไปชมนะครับเด้อไปไปติดตามสาวหน่อยครับผม ครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนาะ สร้างหน่อยเก็บภาพบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้าเกิดแล้วพี่น้องเขาเกิดเลยนะครับผมครับ เขาเกิดแล้ว เอาบรรยากาศตอนเช้าๆ เสียงนกฮ้อง บรรยากาศกินไอ คนอีสานบ้านเฮามาฝากครับผม วานเขาวานน้ำแล้วบ่ได้พี่น้องบ้านเฮาต้องอีสาน ครับจากในผ้าส้มบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม โอ้เขาเกิดงามครับพี่น้องฝนแห้งครับปีนี้ ฝนดีนะครับฝนดีดี บรรยากาศท้องทุ่งไร่นา ตอนเช้าๆฟังเสียงนกเสียงกาพี่น้อง ทุ่งนา เห็ดปวกออกหลายครับพี่น้องเห็ดปวก ชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม ครับ โอ้ไฮมีสองไฮมีแต่ไฮใหญ่พี่น้อง จะพาไปเบิ่งไฮอีกไฮหนึ่งไฮใหญ่ครับพี่น้อง ทางนี้กำลังสีวานพี่น้องนี่ข้างสีวานทางนี้ กำลังวาน แต่ช่องนี้เพิ่นวานก่อนนะครับเนาะ หน้างามๆเลยครับหน้าเพิ่น พาชม บรรยากาศทุ่งนา ฝนตกว่านบางมือสองมือพี่น้องฝนดีดีเฮ็ดปวกยะโสออกครับพี่น้อง สร้างหน่อยค่างานอยู่ครับผมค่าเย็บผ้าบ่ได้ไป นี่มาเฮ็ดคลิปเก็บภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาไปฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลทางไกลครับผม ท้องทุ่งนา เดี๋ยวเห็นงานแล้วไปหาลุยไปที่พี่น้องนี่ ลุยไปเก็บเห็ด แล้วให้ให้ในงานพี่น้องนะ เขียวดีครับ ภาพบรรยากาศตรงหน้า ให้ใหญ่ป่ะพี่น้องแท้ให้ใหญ่ บรรยากาศดีครับครับยามมื้อเช้า เสียงนกฮ้องยามมื้อเช้า หอมห่วยห่วยหอมหอมเขาเนี่ย หอมกะ ได้กิน นี่เนาะส่วนนะพี่น้องเนาะบรรยากาศดีครับโควิดเฮาซาลงไปไว้ใครนะพี่น้อง ไปหันไปนี่ได้สบาย ไปใส่มาใส่กะยากพี่น้องเอ้ยโควิด มาเศร้าเจ้าเทีย ครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา ท้องทุ่งนาอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เฮ็ดหน้าชูมือนี่ เฮ็ดง่ายๆได้ครับผมบานมาเลยครับพี่น้อง แต่ว่ามันใหญ่ขึ้นมาจังไรเขาก็มาตัดนะครับผม ตัดบ่ดำชูมือส่วนมากบ่ค่อยดำนะครับส่วนมาก จะบ่ดำนะครับ นี่เลยเขาเขา เขาใหญ่เร็วๆ ตรงไห้ตรงหน้าบรรยากาศอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวพาไปชมโรงเรียน โรงเรียนบ้านหินเหล็กไฟโคกกอกหินเหล็กไฟพี่น้อง ไปไปพาไปชมโรงเรียน โรงเรียนนี่จักสิได้เปิดบ่ได้เปิดเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เพราะว่าโควิดมันยังหนักอยู่ โควิดมันยังหนัก โรงเรียนที่สร้างน้อยเรียนตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ครับพี่น้อง มันมีเป็นหมู่บ้านสองบ้านมาเรียนกันพี่น้องไปเดี๋ยวพาสร้างน้อยพาไปชมบรรยากาศโรงเรียนพี่น้องนะ โรงเรียนบ้านโคกกอกหินเหล็กไฟพี่น้อง ถ้าพี่น้องชมบรรยากาศทงไฮตรงหน้าต้นโรงเรียนพี่น้องโรงเรียนสร้างน้อยผ้าเพิ่นนี่นะครับผม เพราะโรงเรียนบ้านนี่เรียนสองบ้านร่วมกันเลยพี่น้อง เพราะว่า มันหินเหล็กไฟบ้านโคกกอก กะมาเรียนน้ำกันสองบ้านนะครับเนาะเขาก็ได้ตั้งชื่อว่า โรงเรียนบ้านโคกกอกหินเหล็กไฟครับมันเป็นสองหมู่บ้านบ้านทางไหนเป็นบ้านหินเหล็กไฟอีกบ้านหนึงบ้านโคกกอกนะครับเนาะเป็น เป็นโดมครับผม โดม ของน้ำพี่น้อง โดมโดมโดม ครับผม โรงเรียนจะสิได้เปิดง่ายบ่พี่น้องนี่โควิดบ่สั้นเศร้าอยู่ครับ ที่แรกกำหนดเปิดสิบหกพฤษภาคมพี่น้อง สิบหกพฤษภา พี่น้อง อาคารพาวแสงนะพี่น้องนี่ โดมเนี่ยก็เป็น แค่ผ้าพี่น้องแค่ผ้าน้ำทุนสางพี่น้อง แค่ผ้าแสงทองนะครับเนาะมาลำแค่ผ้าห้องละ ห้องน้ำกับแม่นะพี่น้อง แค่ผ้าสางหลายได้ครับผม มอบทุนเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างหมอลำแพรวพราวเพิ่นเป็นหมอลำใจบุญนะพี่น้อง สร้างทุกสิ่งทุกอย่างสร้างหลายอย่างครับผม จากโรงเรียนแนวจากวัดแนว นั่นเพิ่นเปิดวงสิเพิ่นก็มอบให้โรงเรียนแนวมอบให้วัดแนวครับผม ให้พี่น้องเดี๋ยวพาหน่อยพาเดินส้มโรงเรียนกัน โควิดหลายพี่น้องสันเดียวอยู่ เป็นโรงเรียนของสร้างหน่อยพาเพื่อนเนี่ยพี่น้องเรียนอยู่นี่ นะครับผม โรงเรียน แล้วก็บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องส้มทงไฮทงหน้า เก็บภาพบรรยากาศตอนโรงเรียนตอนเก่าๆของสร้างหน่อยมาฝาก สร้างหน่อยก็เรียนอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เนี่ยเท่านี้ กำหนดเปิดสิบหกก็สิบ่ได้เปิดง่ายดอกพี่น้องเพราะว่าโควิดบ่ทันได้ซาอยู่ อันนี้ก็เป็นมุมมุมถ่ายรูปพี่น้องนะ มุมเซลฟี่ <laughs> มุมเซลฟี่พี่น้อง นักเรียนแฮงอยากมาอยู่พี่น้อง ว่าโรงเรียนบ่ทันได้เปิด นะครับผม เป็นป้านนี้นะครับเนาะอันนี้บ่เบิ่งหม่องหม่องสร้างหน่อยเรียนตอนหน่อยเท่าใหญ่พี่น้อง เรียนอยู่นี่เบิดแพรวพราวแสงทองก็เรียนอยู่นี่พี่น้องหมอลำแพรวพราว ก่อเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างไว้หลายอย่างนะครับผม มาหมอบทุนแน่แล้วก็มาสร้างมาอย่างแน่ ครับสร้างเขาโรงเรียนนี่ครับพี่น้อง สร้างหน่อยเรียนอยู่นี่แหละครับผม โรงเรียนบ้านโรงเรียนใหม่ครับผม เป็นสมัยเก่านะครับโอ้หลายปีได้ครับโรงเรียนตัวนี้ เป็นพระพุทธรูปทางเขา ครับผม เดี๋ยวพาส้มภายในจังหน่อยก่อน พาพ่อแม่พี่น้องส้มภายในเปลี่ยนบรรยากาศไหมพี่น้อง เฮ็ด คลิปแบบเปลี่ยนบรรยากาศ คลิปหลากหลายจังหน่อยนะ หลายปีได้ครับนี่ละ แต่ว่าก็ยังคงนี่ดีครับผม เป็นสมัยเก่า ครับผม ศาลากะ แค่พามาสางพี่น้อง นี่ครับผม โดม ก็อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะประมาณนี้แหละ โรงเรียนบ่ได้เปิดงานดอกโรงเรียน พาชมรอบๆโรงเรียนกันพี่น้อง ชมรอบๆโรงเรียนก่อน เป็นห้องสมุดพี่น้องห้องสมุด ห้องสมุดนักเรียน โดมโดมโดม โอ้ใหญ่เลยครับพี่น้องโดม ใหญ่อยู่ โดมพราวแสงพี่น้อง เป็นคือว่าอาคารพราวแสงนะครับเนาะ แพรวพราวเพิ่นมามาสร้างไว้พี่น้อง นำทุนมาสร้างรวบรวมของโรงเรียนโรงเรียนครับผม นะครับ หมอลำใจบุญนะพี่น้อง ข้างบนเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเพิ่นอะไรพี่น้องมาสร้างไว้พี่น้องมอบทุนให้สร้าง เป็นสามห้องห้องน้ำสามห้องนะพี่น้องท่านครับผม นะครับเนาะ ก็เป็นโดยรอบของโรงเรียนบ้านโคกกอกหินเหล็กไฟครับผมประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้แหละ ครับพี่น้องมื้อนี้ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ชอบชมทองไฮตรงหน้าแล้วก็ชมโรงเรียนนะครับเนาะ โรงเรียนที่สร้างหน่อยเรียน จบป หก นี่แหละพี่น้องเพราะว่ามันมีปหนึ่งครับปหกครับผมโรงเรียนประถมเป็นโรงเรียนบ้านใหม่นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้อง ท่านไหนก็ขอปิดคลิปไปซะก่อนพบกันคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาคือหนึ่งกำลังใจของช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะ และ เอฟ ซี ที่เขาเบิ่งใหม่สิบท่านได้กดติดตามช่องทางไหนขอกำลังใจด้วยครับเด้อฝากไว้นั่นด้วยครับผม สุดท้ายนี้สักหน่อยกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีมีชัยครับผม